จริงๆแล้วการทำความสะอาดผิวหน้าเนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการดูแลผิวหน้าที่แบบสำคัญที่สุดเลยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ก้อยค่ะ KoiOnusa ค่ะ เพื่อนๆเคยสังเกตกันบ้างหรือเปล่าคะว่าการที่เราไปซื้อสกินแคร์ตัวดีๆ ตัวเด็ดๆ ตัวดังๆ ตัวที่เขาว่ากันว่าดีมาใช้เนี่ย แต่ทำไมผิวหน้าของเรายังรู้สึกไม่ดีขึ้นเลย หรือบางคนที่มีสิวเยอะๆอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าพอใช้สกินแคร์เข้าไปก็หวังว่าสิวของเราเนี่ยมันจะทุเลาลงใช่ไหมคะ แต่สิวเนี่ยก็ยังกลับปุปังเหมือนเดิมนะคะ แถมดีไม่ดีเนี่ยมันมากขึ้นด้วยนะคะ เป็นเพราะอะไร คือเราอยากให้ย้อนกลับมาดูตัวเราเองก่อนนะคะ ว่าก่อนที่ผิวหน้าของเราเนี่ยจะได้รับการบำรุงจากสกินแคร์เด็ดๆพวกนั้นเนี่ย เรามีวิธีการดูแลผิวหน้าทำความสะอาดผิวหน้าก่อนการบำรุงดีแล้วหรือยัง เราเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยมองข้ามจุดนี้ไปมัวแต่แบบไปซื้อสกินแคร์ดีๆมาโบกผิว แต่เราลืมไปนะคะว่าเราอะทำความสะอาดผิวหน้าได้ถูกขั้นตอนไหม วันนี้เราก็เลยอยากจะมาแนะนำวิธีการทำความสะอาดผิวหน้าที่ถูกต้องสะอาดใสและก็ไร้สิวนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยควรจะทำความสะอาดผิวหน้าก่อนการบำรุงผิวกันยังไงนะ เพราะจริงๆแล้วการทำความสะอาดผิวหน้าเนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการดูแลผิวหน้าที่แบบสำคัญที่สุดเลยนะคะทุกคนโอเค ขั้นตอนแรกนะคะ อย่างแรกเลยที่เราจะต้องคำนึงเลยสำหรับการทำความสะอาดผิวหน้านั่นก็คือล้างมือให้สะอาดก่อนที่เราจะเริ่มทำความสะอาดผิวหน้าค่ะ เพราะว่ามือของเราเนี่ยก็ไม่รู้ว่าไปจับอะไรไปโดนเชื้อโรคตัวไหนอะไรยังไงมาบ้างนะคะ การที่เราจะเริ่มทำความสะอาดผิวหน้าเนี่ยเราก็จะต้องทำความสะอาดสิ่งที่จะมาสัมผัสผิวหน้าของเราให้สะอาดซะก่อนนะคะ นั่นก็คือมือของเรานั่นเองจะต้องล้างสบู่ด้วยทุกครั้งนะคะ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรคนั่นเองนะคะ ซึ่งการทำแบบนี้ทุกๆ ครั้งในการล้างหน้าเนี่ยก็จะช่วยลดการโดนแบบเชื้อโรคเข้ากับผิวหน้าของเราเนาะหลังจากที่เราล้างมือของเราจนสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ควรที่จะใช้ cleansing ทำความสะอาดผิวหน้าต่อค่ะ มีหลายๆคนนะคะ ถามก้อยกลับมาว่าทำไมเราจะต้องใช้ cleansing ด้วยทั้งที่เราอ่ะไม่ได้แต่งหน้า 2 เราไม่ได้ทาครีมกันแดดด้วย คือต่อให้คุณอ่ะไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ทาครีมแดดไม่ได้ทาครีมใดๆก็ตาม แต่ว่าหน้าของคุณอ่ะออกไปด้านนอกบ้าน แล้วก็ไปเจอพวกฝุ่นมลภาวะเจอควันเจออะไรก็ไม่รู้นะคะ ที่มาโดนใบหน้าเราโดยที่ของพวกนี้เนี่ยมันมีอนุภาคที่แบบเล็กมากๆ เราไม่ได้เห็นด้วยตาเปล่าแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณลองเอาสำลีนะคะ มาเช็ดทำความสะอาดผิวหน้าด้วย cleansing เมื่อนั้นน่ะคุณจะเห็นว่าสำลีของคุณดำเป็นเพราะอะไรคะเพราะว่าสิ่งสกปรกพวกนี้เรามองไม่เห็นค่ะ แต่ว่า cleansing พวกนี้จะเป็นตัวที่บ่งบอกให้เห็นว่าเห็นไหมว่าหน้าของคุณอ่ะมีฝุ่นมีควันมีอะไรก็ไม่รู้อุดตันอยู่ที่รูขุมขนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำความสะอาดผิวหน้าเนี่ยวันใดวันหนึ่งนะคะไอสิ่งที่มันอุดตันเข้าไปในรูขุมขนเนี่ยมันก็จะทำให้หน้าของคุณเนี่ยเกิดสิวได้ง่ายขึ้นนะจ๊ะรวมถึงคนที่ทาครีมกันแดดไม่ว่าจะเป็นสาวๆหรือหนุ่มๆนะคะ ตัวครีมกันแดดเนี่ยเขาก็จะมีสารเคมีบางอย่างที่เขาใส่เข้าไปนะคะ เพื่อป้องกันแสงแดดแล้วก็ป้องกันเหงื่อรวมถึงบางตัวเนี่ยเขาจะมีพวกแบบ ซิลิโคน แอลกอฮอล์ พาราเบนบ้างประปรายนะคะ ซึ่งสารพวกนี้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้ cleansing ในการทำความสะอาดผิวหน้าของเราออกไป ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะอุดตันรูขุมขนทำให้เกิดสิวขึ้นมา เพราะฉะนั้นการทำความสะอาดผิวหน้าด้วย cleansing นี่สำคัญค่ะ ควรทำ ถ้าให้ก้อยแนะนำ cleansing ดีๆ ที่ก้อยเคยใช้แล้วเรารู้สึกว่าทำความสะอาดผิวหน้าได้ดีนะคะ ก็จะเป็นพวกแบบ Micellar Water อย่างปัจจุบันเนี้ยตอนนี้เราใช้ของ Bioderma แต่ว่าของ Bioderma เนี่ยเขาค่อนข้างมีราคาสูงนะคะ แต่ว่ามันเช็ดทำความสะอาดผิวหน้าได้ดีจริงๆ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ก่อนหน้านี้เราใช้มาก่อนที่จะใช้ Bioderma นะคะ ก็คือตัวของ Garnier ที่เป็นแบบขวดสีเหลืองอะค่ะที่เป็นแบบ oil in water ที่มันมีน้ำมันกับตัวน้ำผสมกันอันนั้นคือเช็ดทำความสะอาดผิวหน้าได้ดีมากอันนี้จะราคาค่อนข้างน่ารักนะคะ หาซื้อง่ายตามแบบห้างสรรพสินค้าทั่วไป หลังจากที่เราทำความสะอาดผิวหน้าด้วย cleansing เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ควรที่จะใช้ cleanser ในการทำความสะอาดผิวหน้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งเขาเรียกกันว่าเป็นวิธีการ double cleansing นั่นเอง double cleansing เนี่ยแปลว่าการทำความสะอาดผิวหน้าถึง 2 ครั้งนะคะ เพื่อที่เราจะได้แน่ใจว่าจะไม่มีสิ่งสกปรกตกค้างอยู่บนใบหน้าและรูขุมขนของเรา ซึ่งการทำความสะอาดผิวหน้าครั้งแรกก็คือการใช้ cleansing ส่วนการทำความสะอาดผิวหน้าครั้งที่ 2 ตอกย้ำเข้าไปเนี่ยก็คือการใช้ cleanser cleanser นั่นก็คือโฟมล้างหน้านั่นเอง เพราะในทุกๆวันเนี่ยผิวหน้าของเรานะคะ จะมีการผลิตน้ำมันออกมาค่ะ ไม่ว่าจะมีอายุเท่าไหร่หรือว่าจะเป็นเพศใดก็ตามนะคะ ซึ่งน้ำเปล่าเปล่าๆเนี่ยมันไม่สามารถขจัดพวกน้ำมันอะไรพวกนี้ออกไปจากใบหน้าของเราได้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าน้ำมันเนี่ยมันสะสมสะสมเข้าไปในรูขุมขนของเรามากๆ ก็จะทำให้เกิดสิวนั่นเอง แต่ว่าพวกโฟมล้างหน้าต่างๆเนี่ยเขาจะมีความสามารถในการขจัดพวกน้ำมันต่างๆ บนใบหน้าของเราให้หลุดออกไปได้อย่างง่ายดายนะคะ รวมถึงเจ้าตัว cleanser เนี่ยเขาจะช่วยปรับสมดุลผิวหน้าของเราให้ยังคงชุ่มชื้นอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครลองสังเกตดีๆ เมื่อไหร่ที่เราใช้น้ำเปล่าล้างหน้าเพียวๆเนี่ยอีกสักพักหนึ่งหน้าของเรามันจะรู้สึกแห้งๆตึงๆ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการเลือก cleanser นี่ก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะคะ เราควรที่จะเลือก cleanser ที่เขาช่วยขจัดความมันบนใบหน้าของเรา แต่ว่ายังคงช่วยรักษาความชุ่มชื้นบนใบหน้าของเราได้ดีอยู่ เพราะว่าความชุ่มชื้นบนใบหน้าเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญ มันจะช่วยให้ผิวหน้าของเราเนี่ยไม่แห้งกร้านนะคะ แล้วก็ช่วยลดสิวด้วย เพราะว่าเขาจะไม่ทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมันเกิดการระคายเคือง อย่างตัวก้อยเองนะคะ ก็จะชอบเลือกใช้โฟมล้างหน้าที่เขามีโฟมนุ่มๆอะค่ะทุกคน เวลาที่เราล้างหน้าเราจะรู้สึกฟินมากๆ แล้วก็ที่สำคัญตอนที่เราล้างหน้าออกไปเนี่ยผิวหน้าของเราจะต้องรู้สึกแบบชุ่มๆเปล่งปลั่งเปล่งปลั่งไม่รู้สึกว่ามันแบบดูดน้ำมันดูดน้ำของเราออกไปจนหมดหน้า คือไม่ให้รู้สึกว่าหน้าของเรามันแบบเอียดเอียดแบบเข้าใจก้อยใช่ไหม ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก้อยก็จะใช้ของคิวเลลตัวนั้นนะ โฟมนุ่มมาก แต่ว่าราคาเขาก็ค่อนข้างสูงอยู่ เพราะว่าอันนี้มันเป็นของ Import มาจากญี่ปุ่นเนาะทุกคน แต่ถ้าเป็นช่วงนี้นะคะที่ก้อยว่ามันเป็นของถูกและดี แล้วก็มีโฟมนุ่มๆนะคะ นั่นก็คือของ smooto ค่ะ ซึ่งอันนี้เป็น smooto aloe นะคะ เป็นสบู่ก้อนที่เขามีตะข่ายตีโฟมมาให้ด้วย อันเนี้ยตอนที่เราแบบว่าตีโฟมออกมานะคะ มันฟินมากๆเลยค่ะทุกคน ตอนที่โฟมมันสัมผัสกับผิวหน้ามันแบบมันนุ่มอะตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งตรงที่เขามีส่วนผสมของพวกแบบว่านหางจระเข้ใบบัวบกแล้วก็พวก tea tree oil ที่เขาช่วยรักษาความชุ่มชื้นผิวหน้าของเรานะคะ แล้วก็ช่วยปลอบประโลมผิวหน้า ตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยขจัดพวกน้ำมันบนใบหน้าของเรา แต่ว่ายังคงรักษาความชุ่มชื้นผิวหน้าของเราได้ดีอยู่ เป็นสูตรช่วยลดสิวอุดตันนะคะ แล้วก็จะมีวิตามินอ e ที่ช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมันกระจ่างใสขึ้นพวกแบบรอยสิวดำๆรอยอะไรดำๆด่างๆบนใบหน้าของเราตัวนี้นะเขาก็จะช่วยปรับให้สีผิวตรงนั้นเนี่ยมันค่อยๆ สว่างกระจ่างใสขึ้น อันนี้มีขายที่เซเว่นนะคะ เป็นของถูกและดีก้อนละ 59 บาทเท่านั้นเองก้อนหนึ่งก็คือใช้ได้นานๆ ใช้ได้ยาวๆเลยอะหลังจากที่เรามีเครื่องไม้เครื่องมือในการทำความสะอาดผิวหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ควรที่จะรู้จักวิธีการทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างสะอาดหมดจด แล้วก็ล้ำลึกมากยิ่งขึ้นด้วยการทำความสะอาดผิวหน้าตามแนวโพรงขนของเรานั่นเอง เพราะว่าใต้ผิวหนังของเราเนี่ยจะมีโพรงขนจำนวนมากทำหน้าที่ยึดเกาะให้กับเส้นคอลลาเจนและอิลาสตินนะคะ ถ้าเกิดว่าเราล้างหน้าของเราเนี่ยไม่ถูกทิศทางหรือว่าล้างมั่วๆเนี่ยก็จะทำให้เส้นใยเหล่านี้เนี่ยก็พันกันมั่วๆเป็นกระจุกกระจุกนะคะ แล้วก็ทำให้เราล้างพวกสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยออกมาไม่หมดก็จะทำให้เกิดสิวอุดตัน วิธีการล้างหน้าตามแนวโพรงขนง่ายมากๆ เดี๋ยวก้อยขึ้นรูปไว้ให้นะคะ เราก็จะใช้วิธีนี้ตั้งแต่ตอนที่เราทำความสะอาดผิวหน้าด้วย cleansing แล้วก็ cleanser นะคะ แล้วก็เช็ดหน้าตามลูกศรตามรูปในนี้ได้เลย ถ้าให้ก้อยอธิบายง่ายๆ ก็คือตรงหน้าผากก็คือเช็ดออกแบบนี้นะคะ ส่วนบริเวณหน้าแก้มของเราก็คือเช็ดเฉียงๆเป็น 45 องศาแบบนี้ จมูกปากแถวๆนี้นะคะ ก็เช็ดลงไปตามแรงโน้มถ่วงแบบนี้เลยค่ะ นี่ก็คือวิธีการเช็ดหน้าตามแนวโพรงขน ขั้นตอนสุดท้ายหลังจากที่เราทำความสะอาดผิวหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนใช้กระดาษทิชชู่ในการเช็ดหน้าค่ะ คือเราไม่แนะนำให้ใช้ผ้าขนหนูในการเช็ดหน้าเลยนะคะ เพราะว่าผ้าขนหนูเนี่ยอาจจะเก็บพวกเชื้อแบคทีเรียรวมถึงสารเคมีต่างๆ ที่มาจากพวกคราบบอดี้โลชั่นคราบเจลอาบน้ำที่เราแบบว่าเอามาซับตัวถูตัวกันอยู่ทุกวัน ซึ่งพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นสารเคมี ถ้าเกิดว่าเราใช้ผ้าขนหนูมาซับหน้าเนี่ยก็กลายเป็นว่าเราเอาหน้าไปโดนสารเคมีอีกแล้วถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้กระดาษทิชชู่เนี่ยเราว่าค่อนข้างจะปลอดภัยกับผิวหน้ามากๆเลย แต่เราจะใช้ทิชชู่ในการซับผิวหน้าเท่านั้นนะคะ ไม่ควรที่จะแบบถูไปถูมา เพราะว่าการถูไปถูมาบนใบหน้าของเราเนี่ยจะทำให้ผิวหน้าเกิดการระคายเคือง แล้วก็จะทำให้เกิดสิวง่ายยิ่งขึ้น หลังจากทำความสะอาดผิวหน้าครบทุกขั้นตอนแล้วนะคะ เราก็บำรุงผิวหน้าด้วยสกินแคร์ที่คุณซื้อกันมาได้เลยค่ะ เท่านี้นะคะ ผิวหน้าของเราเนี่ยก็จะได้รับการบำรุงผิวหน้าอย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพของสกินแคร์ตัวเด็ดๆดัง ๆ ที่เราซื้อมานะคะ รวมถึงการทำความสะอาดผิวหน้าตามขั้นตอนอย่างถูกวิธีนี้นะคะ ก็จะช่วยลดสิวลดพวกแบบว่าปัญหาผิวอะไรต่างๆ ไปด้วยนะจ๊ะ หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยยังไงก็อย่าลืมให้กำลังใจก้อยด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งดิ้งดิ้งถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็กดแชร์ให้ด้วยก็จะดีมากเลยค่ะ ยังไงก็กลับมาเจอกันใหม่อีกที่คลิปหน้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกกันนะคะยังไงก็จะมาจัดให้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่อีกที่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า